Recording in progress.
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการ Math by Champion สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการ Math by Champion เช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบนานาชาติรอบแรกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ข้อที่ ยี่สิบ โจทย์บอกว่า กุ๊กไก่มีพื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ขนาด สิบสองคูณสิบห้า ตารางเมตร สร้างสระน้ำบริเวณดังกล่าว ในบริเวณดังกล่าว ขอบของสระน้ำขนานกับขอบของพื้นที่รอบสระน้ำ และสระน้ำมีขนาดและรูปร่างดังรูป ถ้ากุ๊กไก่ต้องการยกระดับพื้นที่รอบสระน้ำทั้งหมดให้สูงขึ้นอีก ห้า เซนติเมตร ด้วยแผ่นปูพื้นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ขนาด สิบ คูณยี่สิบ คูณห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วกุ๊กไก่ต้องสั่งซื้อแผ่นปูพื้นกี่ลูกบาศก์เมตร ก็คือ อย่างแรกผมจะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เอ่อ ให้สูงขึ้น ห้า เซน ห้า เซนนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตรนะครับ อ่ะ อ๋อ ข้อนี้เราจะใช้เป็นสูตรพื้นที่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก คือพื้นที่ฐานคูณสูงนะครับ ก่อนอื่นเราจะหาพื้นที่ฐานก่อน เราจะแบ่งรูปนะครับ อึบ อ่า หนึ่ง ปึ๊ด สอง อ่า รูปแรก พื้นที่รูปแรกเป็น สี่คูณสิบ เป็น สี่สิบ m กำลังสอง รูปที่สองเป็น สิบสอง m กำลังสอง รูปที่สาม เอ่อ มาที่ตรงนี้ก่อน อ่า เพราะว่าเขา เขาไม่บอกมานะครับ ตรงนี้คือหก ตรงนี้คือทั้งหมดคือหกลบสี่ ตรงนี้มันก็จะเหลือตรงนี้อยู่นะครับ เป็น สอง m สี่คูณสองเป็นแปด อ้าว ลืมเปลี่ยนสี เป็น แปด m กำลังสอง หรือว่า แปด ตารางเมตรนะครับ จับมาบวกกันให้หมดนะครับ ได้เท่ากับ หกสิบ เอ็ม กำลังสอง และเขาเขาบอกว่าอะไรครับ เขาต้องการ เขาไม่ได้จะยกระดับ เอ่อ พื้นที่สระนะครับ เขายกระดับ พื้นที่รอบสระครับ อ่า แบบนี้คือเขาต้องการจะยกระดับไอ้ ไอ้พวกนี้ครับ นี่ ไอ้ข้างนอกพวกนี้ นี่ เราจะหามันได้ยังไง หาตรงๆหาได้นะครับ แค่ว่ามันจะยากหน่อย วิธีของคนที่มีตรรกะนิดนึงนะครับ เขาจะเอารูปใหญ่ลบรูปเล็ก รูปใหญ่ พื้นที่รูปใหญ่คือ สิบห้าคูณสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม กำลังสอง จับสองตัวนี้มาลบกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบ ได้ หนึ่งร้อยสิบ เอ็ม กำลังสอง อ่า เราได้พื้นที่ฐานแล้วครับ เราก็สามารถเอาไปคูณสูงได้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่ากับ หก ลูกบาศก์เมตร อ่า ข้อนี้ก็ตอบได้เลยครับว่า หก ลบจุดมจุด หรือ หก ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับ และหากเพื่อนๆมีคำถามที่อยากถามผมก็สามารถถามมาในเพจได้เลยครับ ผมจะคอยอ่านอยู่เรื่อยๆ และผมอยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ